และอีกประเด็นหนึ่งที่สังคมให้ความสนใจเช่นเดียวกันก็คือปัญหาการถูกข่มขู่คุกคาม หลังจากสวอังคณา นีละไพจิตรนะคะ ซึ่งเธอเป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติด้วย จากการออกมาแสดงความคิดเห็นต่อรัฐ ในการปล่อยให้อินฟลูเอนเซอร์ใช้ลำโพงเสียงรบกวนชาวบ้านบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เรื่องนี้ก็ทำให้สวอังคณาและคุณสุณัย ผาสุข ซึ่งเป็นนักวิจัยอาวุโส องค์การ Human Rights Watch นะคะ ซึ่งเป็น2นักปกป้องสิทธิมนุษยชน ได้ยื่นคำร้องต่อผบ.ตร.เพื่อให้ดำเนินการตามกฎหมายและคุ้มครองนักปกป้องสิทธิมนุษยชนและครอบครัว จากการถูกคุกคามและข่มขู่เอาชีวิตด้วยค่ะ คุณอังคณาเปิดเผยนะคะว่าการคุกคามดังกล่าวนั้นถือเป็นการกระทำที่เกินกว่าการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ในขณะที่คุณสุณัยบอกว่าในเช้าวันนี้นะคะได้ยื่นหนังสือยังมีข้อความที่จะเป็นการขู่ฆ่า เขาเองกับสวอังคณาด้วยค่ะ ซึ่งได้ส่งหลักฐานทั้งหมดนี้ให้ตำรวจ ทั้งข้อความรูปภาพและลิงก์โพสต์ในโซเชียลมีเดีย คาดหวังว่าตำรวจจะเร่งสอบสวนหาตัวผู้กระทำผิดโดยเร็วที่สุด พร้อมกับมี 3 ข้อเรียกร้องนะคะ ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเฉพาะกองบังคับการปราบปราม และกองบังคับการปราบปรามกระทำความผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีดำเนินการก็คือข้อที่ 1 ค่ะ ให้ตรวจสอบและสืบสวนข้อเท็จจริงโดยเร่งด่วน ระบุตัวบุคคลหรือกลุ่มที่ข่มขู่คุกคาม และเผยแพร่ข้อความที่ผิดกฎหมายพร้อมดำเนินคดีอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม ข้อที่ 2 นะคะ ให้มีการจัดมาตรการการคุ้มครองความปลอดภัยเชิงป้องกันสำหรับคุณอังคณาครอบครัวและผู้เกี่ยวข้องกับงานด้านสิทธิมนุษยชน โดยใช้หลักสิทธิในการคุ้มครองจากรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา 25 และ ICCPR มาตรา 9 รวมถึงการคุ้มครองควรเป็นในเชิงป้องกันและมีส่วนร่วมค่ะ โดยหารือร่วมกับผู้ร้องเพื่อกำหนดรายละเอียดมาตรการและช่องทางในการติดต่อที่เหมาะสมด้วยนะคะ ประเด็นถัดมาค่ะก็คือรายงานการดำเนินการอย่างเป็นทางการต่อผู้ร้อง และสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ เพื่อให้กระบวนการการตรวจสอบนั้นเป็นไปตามหลักการและความรับผิดชอบของรัฐนะคะ โดยมีการยืนยันนะคะว่าการยื่นคำร้องนี้มีเจตนาเพื่อให้มีผลบังคับใช้ในทางกฎหมายอย่างเท่าเทียม และป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชน เพราะว่าการคุกคามดังกล่าวนี้ค่ะไม่ได้กระทบต่อผู้ร้องและครอบครัวเท่านั้น แต่ว่ายังส่งผลไปถึงบรรยากาศในการทำงานของนักปกป้องสิทธิ์ด้วยนะคะ ทั้งในระดับของชุมชนและระดับประเทศด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางสวอังคณาก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook ถึงลำดับเหตุการณ์ความพร้อม ระบุถึงกรณีที่สื่อติดต่อไปหานะคะไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กคุณกรรชัยแฮชแท็กโหนกระแสและแฮชแท็กคุณสุภโชคผู้ประกาศข่าวและบรรณาธิการของบริษัทอมรินทร์ทีวีเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจแต่เนื่องจากเห็นว่าการพูดกับผู้ซึ่งไม่พร้อมจะฟังเหตุผลไม่น่าจะเกิดประโยชน์อันใดค่ะพร้อมทั้งปิดท้ายด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่ทำให้คุณอังคณาเองและคุณสุณัยท้อถอยในการทำงานด้านสิทธิมนุษยชนแต่จะเป็นพลังในการผลักดันให้อุทิศตนในการทำงานมากขึ้นโดยยืนยันว่าจะยังทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยเฉพาะเสรีภาพสื่อที่เชื่อมั่นว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสิทธิการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของประชาชนและการทำหน้าที่เป็นปากเสียงของประชาชนนะคะเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะท่ามกลางความหลากหลายในโลกออนไลน์ทีมข่าว The Active ก็ได้รวบรวมข้อมูลนะคะตอนนี้มีคนที่พูดถึงบทบาทของการทำงานอย่างนักปกป้องสิทธิมนุษยชนนะคะมีการตั้งคำถามว่าคือใครและทำหน้าที่อะไรกันบ้างซึ่งนักปกป้องสิทธิมนุษยชนค่ะคุณผู้ชมเบื้องหลังของการผลักดันกฎหมายตามหลักการโดยกว้างของสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งชาติสหประชาชาติเนี่ยมองว่าคำว่านักสิทธิมนุษยชนไม่ได้มีนิยามตายตัวและไม่ได้มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนนะคะว่าใครบ้างถือว่าเป็นนักสิทธิ์แต่ใครก็ตามค่ะที่ลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองหรือผู้อื่นเห็นคนถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพและออกมาเรียกร้องแทนหรือเห็นความไม่เป็นธรรมและแสดงตัวไม่เห็นด้วยบุคคลนั้นก็ล้วนถือว่าเป็นนักสิทธิ์ได้ทั้งสิ้นนะคะ
นักข่าวคนที่ทำงานสื่อสารมวลชนคนที่เป็นนักกฎหมายนักศึกษา ผู้คนธรรมดาเนี่ยก็กลายมาเป็นนักปกป้องสิทธิมนุษยชนได้เพราะว่าเขาอาจจะมีจุดเริ่มต้นจากประเด็นที่เขาไม่ได้รับสิทธิ์หรือว่าถูกละเมิดสิทธิ์แล้ว ต้องลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องสิทธินั้นให้ตัวเองแต่ว่าจริงๆแล้วสิทธิที่เขาเรียกร้องเนี่ยก็มีคนอื่นถูกละเมิดด้วยมันก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนได้รับสิทธิ์มากขึ้นนะคะเพราะว่าหลายๆสิทธิ์เนี่ยก็ อาจจะมองว่าเราน่าจะมีสิทธิ์นั้นแต่หลายๆสิทธิ์ก็ยังไม่สามารถ ใช้ได้ตามที่เราควรจะมีนะคะหรือว่าหลายๆสิทธิ์ก็ยังถูกละเมิดไม่ได้รับการเคารพคุ้มครองหรือว่าส่งเสริมเพราะฉะนั้นนักสิทธิ์ก็ออกมา เคลื่อนไหวตรงนั้นโดยเวลาเราพูดถึงสิทธิ์เนี่ยเราก็พูดถึงสิทธิมนุษยชนที่เป็นสากลด้วยนะคะอาจจะต้องย้ำว่าก็ใช้แนวทางที่ไม่ใช้ความรุนแรงด้วยเนาะ
หากย้อนดูเหตุการณ์สำคัญสำคัญในบ้านเรานะคะ มีหลายเรื่องค่ะที่คนธรรมดาลุกขึ้นมาเคลื่อนไหว เรียกร้องให้ได้มาซึ่งสิทธิที่ควรจะได้ หรือสิทธิที่ถูกริดรอน อย่างในช่วงปี 2535 ถึง 2536 ค่ะ มีแรงงานหญิงที่ถูกกดขี่ลุกขึ้นมาชุมนุมอดข้าวประท้วง และเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องจนผลักดันให้มีสิทธิวันลาคลอด 90 วันจนถึงปัจจุบันนะคะส่วนในปี 2558 ค่ะ ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ผุดแนวคิด Single Gateway ขึ้นมา ควบคุมเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเวลานั้นก็มีผู้คนออกมาตั้งคำถามนะคะ ว่าจะกระทบสิทธิเสรีภาพในการสื่อสารของประชาชนไหม จนชาวเน็ตนับแสนคนนะคะ ก็ไประดมกันเข้าไปในเว็บไซต์คัดค้าน จนนโยบายนี้ไม่ได้ไปต่อค่ะจนมาในปี 2561 ตอนนั้นประเทศไทยเจอกับ PM 2.5 หนักเลยนะคะ ประชาชนก็ลุกขึ้นมาเรียกร้องอากาศสะอาด จนนำมาสู่การยกร่างกฎหมายหลายฉบับรวมไปถึงฉบับประชาชน และกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายเรื่องค่ะ ที่การแก้ไขปัญหาหรือการเรียกร้องสิทธิ์มีความคืบหน้าไปถึงขั้นการเป็นกฎหมาย อย่างเช่นกฎหมายชาติพันธุ์สมรสเท่าเทียมรวมไปถึงกฎหมายการป้องกันและปราบปรามการทรมานและอุ้มหาย ต้องบอกว่าคุณอังคณาแทบจะเป็นสัญลักษณ์ของกฎหมายฉบับนี้ด้วย มีคนที่จดจำเรื่องราวของเธอได้ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ จากกรณีของทนายสมชายถูกอุ้มหาย การผลักดันเคลื่อนไหวหลายสิบปีต่อมาทำให้ไทยมีหลักปฏิบัติในเป็นสากลในการตรวจค้นจับกุมของเจ้าหน้าที่ค่ะ และมีกฎหมายในการป้องกันบังคับบุคคลให้สูญหายด้วยค่ะ